ท่านผู้ชมครับที่นี่นะฮะเป็นแหล่งเก็บน้ำฝนเลยระดับวัดน้ำฝนนะฮะเอ้า เดี๋ยว โอ้ยมายืนเยี่ยวหน้ากล้องได้ยังไงเนี่ยท่านผู้ชมครับโอ้โหเด็กคนนี้มายืนเยี่ยวหน้า ตายแล้วนะฮะ นะ กำลังนี่นะฮะมาดูนะครับระบบ นะฮะ วงตะแบกหมู่10นะฮะ เป็นเครื่องวัดระดับน้ำเห็นไหม นี่น้องดึกปื้มดูใกล้ๆสิครับ นี่ไหมสีแดงเนี่ยเป็นระยะอันตรายเตือนภัย นะสีแดงนี่อันตรายเหลืองเตือนภัยสีเขียวปลอดภัย
เอาไว้กับอะไร
สีดำ เวลาน้ำฝนมันหยดลงมาลูก เข้าใจไหมน้ำฝนหยดมาปั๊บก็จะรู้ว่าระดับน้ำฝนมีเท่าไหร่
อันนี้
ไอ้ตัวนี้นะฮะก็จะกรองนะฮะมันก็เวลาฝนใส่ลงมานะหยดลงมาใช่ไหม มันก็ส่งสัญญาณเตือนมานี่เครื่องนี้ มาที่เครื่องนี้ มันก็จะเตือนว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้วนะฮะ โอเคไหม อ่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเถอะ แม่มายืนเยี่ยวอยู่หน้ากล้อง ท่านผู้ชมครับดูสิครับคนนี้
Sorry ass DJ.